เอาสวัสดีครับทุกคนพบกับเกม Black Survival นะ วันนี้พบกับตัวละครใหม่ที่มีชื่อว่า <laughs> ตัวละครใหม่อะ ตัวละครใหม่ตัวนี้ถือว่าดีเลย เพราะว่า damage แม่งโคตรมันประหลาดมาก ดูดิ โอ้โหสองลูก <laughs> เฮ้ย ต้นเกมถึงว่ามัน นี่ครับ อ่า พอ cooldown วันนี้เสร็จนะครับ ก็ให้ใช้นะครับดี ผิดผิดผิด ที่จริงอ่ะไปชายหาดเสร็จแล้วก็ไปโรงงานต่อก็ได้นะครับ อืม นี่ครับ เราใช้ปืนเริ่มต้นครับ คราฟให้หมด มันเกรียนนะ บางคนไม่รู้ ถ้าเริ่มแรกคุณให้คราฟเต็มสตักเลยก็ได้ เดี๋ยวเราหาอะไรสักอันหนึ่งฮะ บอกเลยครับว่ารูทเนี้ยคือจะเป็นรูทที่เหมือนจะเป็นเบสิกเลยก็ได้ นี่ทิ้งกูนะ นี่ครับ เปลี่ยนปืน ปืนเริ่มต้นก็ได้ครับ คุณอย่าไปทิ้งปืนเริ่มต้นนะ ปืนเริ่มต้นถือว่าเป็นจุดสำคัญของการขึ้น tier ปืนนี้เลย โอเค ไปต่อ มันมีลูกบอลอะ ดูดิ ลูกบอลบอลนะ แบบ ตูมระเบิดตัวเองที่ โอ้โห พระสงฆ์อะ คือแบบพระสงฆ์มากอะ อะไรวะเนี่ย เนี่ยคุณเปลี่ยนปืนหมดแล้วใช่ปะ คุณก็ทิ้งไปเลย โอเคครับ เรียบร้อยทิ้ง แวะ เหมือนเขาจะไล่ที่อะนะตอนนี้ แต่เราไม่ได้เป็นบ้าเลือดฮะ เดี๋ยวเราหาหนังก่อน อืม ว้าว อืมตอนนี้ตึงครับเกมตึงมาก มาบีแล้วว่ะเยโด หาโซ่ครับ นี่ก็หาดิดปืนครับจะอัปเกรดปืนเรื่อยๆ อืม ไม่ระเบิดตัวเองอ่ะเนี่ย เขาพลาดอย่างหนึ่งนะครับ ตรงที่เขาบางมาก เดี๋ยวผมต้องหาปืนคราฟต่อแล้วครับ ไม่งั้นไม่ได้ เนี่ยครับมันเนิร์ฟอะเออ เนี่ยถ้าคุณดาวเสร็จปุ๊บก็ให้ทำการเปลี่ยนเลย เล่นเทียละขั้นไปเรื่อยๆครับ พอขาวเสร็จปุ๊บ ก็นี่ต่อ เขียว เขียวเสร็จปุ๊บ ก็ฟ้า อย่างที่ผมทำอะครับ คือแบบใช้ให้เต็มให้หมดเลย เพื่อแสดงประสิทธิภาพของตัวละครตัวเนี้ย อืม แต่ว่ามีข้อดีกับข้อเสียนะ ข้อดีของตัวละครตัวนี้ อ่า ไม่อยู่แน่ๆ ไม่เป็นไร คนหนึ่งจะจะบินแล้ว อันนี้เราก็ต้องค้ำอาหารนะ แบบว่าเตรียมสู้ครับ อืม <coughs> ลูกบอลกิงกิ เอ้ย ทำไมเขาหนีอ่ะ โอ้ เปลี่ยนปืนได้ดี มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการติดตัวระเบิดอะ ถ้าติดก็คือแบบร้องร้องไงนะ ว้าวเลย โอ้ไม่กดอ่ะ โอเค เก็ตละ เราอย่าไปสู้นะครับ เพราะว่าถ้าหากตัวเราบางอะ เปลี่ยนปืนต่อ นี่ครับผม เวลแปด ดูดเลือดละ มีเสียงปืนอีกเราไปหาเลย แต่ถ้าเขาฉลาดพอนะ เราคูลดาวน์ให้หมดฮะ โอเค เวลาเล่นตัวนี้ก็คือใจเย็นๆ ถ้าเขาเดินสามครั้งเขาแตกครับแค่นั้นแหละ หาผ้าครับ เจอแล้วครับ รอคูลดาวน์ครับ อืม ที่จริงแต่ละคนอ่ะสามารถเล่นสายอ่านี่ได้นะครับแบบว่าเร่งความเร็วอะแล้วก็ไปเปลี่ยนปืน เพราะเวลาคุณก็เปลี่ยนปืนได้ครับนี่ถือว่าดี แต่ว่าให้จำไว้ว่าถ้ารูทอ่ะอ่า อืม จบแล้วครับ ตัวเก่งไม่มีละ อันนั้นเอง เรียบร้อยครับ เราได้ของเนี่ย เขาไม่ได้ยิงนะ ถ้ายิงเขาเสียเฟล เนี่ยคือข้อผิดพลาดของเขา อ่าฮะ จำไหมครับว่าเกมจุดสำคัญอ่ะ คือเราควร ไม่รู้ว่านี่เปล่า ถ้าเป็นผมมาผมจะไปตรอก เพราะว่าหากรรไกรหรือเปล่ากับเสื้อ ไม่อ่ะ
気をつけて。
เนี่ยพอเปลี่ยนครั้งที่สิบสามปุ๊บคุณก็ทิ้งปืนไปเลยก็ได้ <laughs> เพราะมันไม่มีอะไรแล้ว สูงสุดของ damage คือสิบสามนะฮะ เรียบร้อย จบเกม ดำเกมก็จะประมาณนี้นะ อ่า เปลี่ยนปืนเริ่มต้นของคุณสี่ครั้ง คุณจะได้สี่ stack มาเลย แล้วก็ปืนเขียวไล่เรียงไว้เลย ถ้าคุณได้ปืนฟ้าปุ๊บ คุณก็เปลี่ยนเป็นปืนยิง แล้ว route ของคุณก็คือโรงงานสถานีดับเพลิง โรงเรียน นั่นแหละครับ เสื้อ หัวแขน จบ หัวคุณก็ไปที่ อ่า ถ้าคุณอยากหาหัว หัวคุณก็ไปที่ป่า ป่าเสร็จกระโดดไปที่สลัม อ่า มันจะนานนี้นะ แล้วคุณก็จะได้ของเกือบเกือบฟูลเลย หัวก็นี่ หัวฟ้า ตัวก็ตัวม่วง แขน แขนม่วง ขาม่วง เครื่องประดับก็มีสีฟ้า เรื่องกล้องสองทางไกล เซ็ตก็ประมาณนี้แหละครับ อืม ถ้าคุณแย่งที่ได้นะ <laughs> ยังไงก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้น่าจะเป็นแนวทางสำหรับผู้เล่นใหม่ได้นะ ของตัวละครใหม่ อันนี้ก็ผมก็พยายามอธิบายแบบช้าๆแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน บ๊ายบาย